ตอนนี้ตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับเลือดสาดยับยุยี่เลยทีเดียวนะฮะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยยอดขายแม้กระทั่ง iPhone ก็ยังตกต่ำต่อกันหลายเดือนด้วยนะครับหุ้นเนี่ยก็เรียกว่าร่วงยับนะฮะไม่พอครับยังมีปัญหาเรื่องของ geopolitics ปัญหาเรื่องของการเมืองโลกครับเอาจริงๆเนี่ยแม้แต่แบรนด์จีนเองก็ยอดขายอ่วมนะครับเพราะมีปัญหากับทางอินเดียเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ในช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยกันข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปที่ฉันคุยเรื่องของตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกครับล่าสุดต้องบอกเลยว่าเละเทะกันทั่วหน้าฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นช่วงเวลาที่กำลังซื้อของผู้คนเนี่ยก็ค่อยๆถดถอยลงไปโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างเราเองเนี่ยถ้าไม่ได้รีบร้อนมากก็ใช้เครื่องเดิมกันก่อนก็ไม่เป็นไรถึงจะเป็นสินค้าที่จำเป็นต้องมีทุกคนนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องรีบเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นทำให้ยอดขายเนี่ยตกต่ำลงไปฮะแม้แต่ Apple เองนะครับที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับแบรนด์เนี่ยแข็งแกร่งสุดๆแต่ก็ยังเผชิญหน้ากับการที่เสียยอดขายเนี่ยอย่างต่อเนื่องหลายเดือนติดต่อกันครับโดยปกติแล้วนะครับยอดขาย iPhone ของ Apple เนี่ยนะครับกินสัดส่วนประมาณครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดเลยนะฮะหลังจากเปิดตัว iPhone 15 ไปเนี่ยก็มีเสียงดราม่าต่างๆนามากมายบางคนก็ชอบบางคนก็ด่ายับว่าจะไม่เอา Apple แล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยความจริงก็คือว่ายอดขายเนี่ยมันตกลงไปประมาณ 1.4% นั่นเองนะครับทำให้หุ้น Apple เนี่ยร่วงไปกว่า 4.8% ครับอีกทั้งนะครับยังโดนทางการจีนเนี่ยหมายหัวด้วยนะไม่ให้ราชการไม่ให้คนในรัฐเนี่ยนะครับใช้ Apple ในการสื่อสารครับก็อ้างว่าแหมเดี๋ยวจะรั่วไหลเรื่องของข้อมูลนะครับซึ่งก็เป็นการตอบโต้นะครับในฝั่งของตัวเทคโนโลยีวอลเนี่ยที่เกิดขึ้นระหว่างอเมริกาและก็จีนครับซึ่งอเมริกาเนี่ยแบนทั้งหัวเว่ยเละเทะเรียกว่าอะไรที่มาจากจีนเนี่ยนะครับค่อนข้างหวาดระแวงไปหมดเลยฮะนั่นหมายความว่าอุตสาหกรรมมือถือเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เสรีอีกต่อไปนะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะต้องมีการห้ามหันกีดกันกันเพื่อรักษาความเป็นผู้นำดังนั้นในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยก็ดูมีความเสี่ยงด้าน geopolitics เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง Apple เนี่ยราคาหุ้นร่วงทันทีอยู่ที่ 200,000 ล้านเหรียญนะครับตอนที่โดนประกาศว่าจีนเนี่ยจะทำการแบน iPhone ครับก็เรียกว่าไปมาเนี่ยอ่วมหนักนะครับทั้งiPhone 15 โดนดราม่าคนด่าเยอะนะฮะยอดขายก็ตกจีนเองก็แบนครับอีกอย่างเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีไงคนก็ไม่ค่อยมีกำลังซื้อนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ Apple ที่โดนนะ Samsung เองก็โดนนะครับหรือแบรนด์จีนเองก็โดนครับมีการรายงานด้วยนะครับว่าสมาร์ทโฟนที่มาจากทางจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจะลดลงไปถึง 5% เลยนะครับได้แก่อย่างเช่นแบรนด์ vivo ฮะ Oppo อะไรแบบนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์จากทางจีนนะครับซึ่งตัว quarter ที่2ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ายอดขายทางจีนก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ครับก็หมายความว่าต่อให้เป็นตลาดพรีเมียมอย่างเช่น Apple เองนะครับก็ยอดขายตกนะตลาด mass เองของจีน vivo Oppo เองก็ร่วงยับครับก็โดยรวมเนี่ยยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกนะมันหดตัวไปกว่า 8% เลยทีเดียวแต่ที่สำคัญนะครับมันมีม้ามืดตัวหนึ่งนั่นคือตัวหัวเว่ยนั่นเองนะครับทำให้ iPhone 15 นะหรือแม้กระทั่ง Samsung เองนะครับ สูญเสีย Market Share เนี่ยให้กับทางหัวเว่ยเพิ่มขึ้นด้วยครับก็เรียกว่าในขณะที่ทุกคนกำลังซึมเศร้าเนี่ยหัวเว่ยเนี่ยพังงาดขึ้นเงียบๆครับหากดูจากส่วนแบ่งการตลาดแล้วนะครับถึงแม้ว่าโดยรวมยอดขายจะลดลงเนี่ยแต่ส่วนแบ่งตลาดของทางจีนเนี่ยมีการเติบโตขึ้นมาครับ Apple กับ Samsung เองก็เริ่มหดตัวลงไป Samsung จะมีส่วนแบ่งเหลือเพียงแค่ 20% นะครับส่วน Apple เนี่ยมีส่วนแบ่งอยู่ที่ 16% ครับถึงแม้โดยรวมเนี่ยทางแบรนด์จากจีนเนี่ยดูเหมือนจะทำได้ดีนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังมีความน่ากลัวความท้าทายเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าอย่าง Oppo Vivo นะครับหรือ Xiaomi อะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็เน้นที่ราคาไม่ได้แพงนะครับและตลาดหลักๆเนี่ยก็คือตลาดที่ mass ครับและถ้าหากพูดถึงตลาด mass นะครับก็คงหนีไม่พ้นตลาดของอินเดียครับที่มีประชากรเนี่ยเยอะอันดับหนึ่งของโลกนะครับรวมถึงกำลังซื้อเนี่ยกำลังมาแรงอีกด้วยเอาจริงๆก็เป็นเป้าหมายของมือถือที่ราคาประหยัดทั่วโลกเลยนะครับและทางการจีนเองเนี่ยก็บุกอย่างหนักด้วยฮะซึ่งหากพูดในเวทีโลกเนี่ยระหว่างอินเดียกับทางจีนเนี่ยจะเห็นว่าเขามีความร่วมมือกันในวังของตัว BRICS นะครับถึงแม้จะมีภาพการจับมือกันอย่างชื่นมื่นนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าอินเดียเองเนี่ยก็ไม่ได้มีมตินโยบายอะไรที่จะตรงกับ BRICS สักทีเดียวนะครับก็คือกลุ่ม BRICS จะเป็นกลุ่มความร่วมมือกันนะครับโดยผู้ก่อตั้ง 5 ประเทศได้แก่บราซิล จีนเซาท์แอฟริกา อินเดีย แล้วก็ทางรัสเซียนะครับก็เป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาถ่วงดุลเจ้ามหาอำนาจของโลกนะฮะอย่างเช่นตัว World Bank แล้วก็พวก IMF ครับซึ่งจริงๆอินเดียเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ใกล้กันครับก็คือมีชายแดนที่ติดกันนะแต่ก็มีปัญหาระหองระแหงกันอย่างมากมายนะครับมีการค้าขายกันอย่างต่อเนื่องเรียกว่าจะขายก็ขายจะทะเลาะก็ทะเลาะครับปัญหาชายแดนเนี่ยก็มีการบึ้มบ้ามกันด้วยนะฮะในอดีตนะครับความสัมพันธ์จีนกับอินเดียเนี่ยมีมาอย่างช้านานนะตั้งแต่ทางสายไหมแล้วนะครับก็คือบริษัทเนี่ยก็มีการค้าขายกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ใกล้ชิดกันเนี่ยก็มีข้อพิพาทเรื่องของดินแดนนะครับตรงบริเวณอักไซชินตรงนี้ครับและเกิดเหตุการณ์ปะทะกันที่ภูเขากาวานครับและถึงแม้จีนกับอินเดียจะเป็นกลุ่ม BRICS กลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็มีการจับมือกันในภาพลักษณ์ข้างนอกอย่างเหนียวแน่นนะแต่รู้ไหมว่าความร่วมมือกันในเรื่องของ BRI นะครับ Belt Initiative เนี่ยที่เป็นความร่วมมือกันเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมทวีปเข้าด้วยกันเนี่ยอินเดียเองก็ไม่ได้เข้าร่วมนะครับแต่กลับกันในประเทศที่อยู่รอบๆอินเดียอย่างเช่นปากีสถานนะครับหรือว่าศรีลังกานะฮะต่างเข้าร่วมกับโครงการนี้หมดเลยนะทำให้อินเดียรู้สึกไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ครับเหมือนเขาโดนล้อมเอาไว้ฮะจริงอยู่ว่าการค้าขายเนี่ยเป็นไปด้วยดีนะครับเพราะของจีนเองก็ราคาถูกคนอินเดียเองก็ไม่ได้มีตังค์เยอะก็คือจะเหมาะสมกับของของจีนอยู่แล้วแต่ความมั่นคงเนี่ยก็ต้องมาก่อนถูกไหมครับแล้วมันก็ชัดเจนแล้วต่อให้ค้าขายกันดีแค่ไหนแต่อินเดียก็ไม่ได้ไว้ใจจีนครับซึ่งในขณะที่เวทีโลกนะครับอินเดียมีความต้องการที่จะดึงกำลังการผลิตนะโรงงานเข้าสู่อินเดียนะครับแคมเปญคือ Make in India มีทางอเมริกาเข้ามามากมายนะครับเช่น Apple นะครับคุณทีมก็บอกว่าจะมาตั้งรกรากที่อย่างอินเดียนะครับจะผลิต iPhone ผลิต Mac ที่นี่ฮะโดยย้ายออกจากจีนด้วยนะครับรวมถึงคุณอีลอน มัสก์ครับก็อยากจะมาเปิดที่อินเดียครับก็เรียกว่าเนื้อหอมเลยครับใครก็อยากจะมาครับเพราะนี้เนี่ยกำลังซื้อค่อนข้างเยอะจริงๆและประเทศกำลังเติบโตกล่าวคือได้ชนะตลาดอินเดียอาจจะชนะตลาดโลกก็ได้นะครับก็วันนี้เนี่ยที่ BYD เป็นใหญ่ได้เนี่ยก็ตลาดในจีนนั่นแหละถูกไหมฮะหรือว่าสมาร์ทโฟนในจีนยิ่งใหญ่ได้ก็ข้อตลาดในจีนนั่นแหละถ้าวันนี้เนี่ยใครครองตลาดอินเดียได้เผลอๆชนะจีนด้วยซ้ำครับก็ถือว่าเป็นสมรภูมิรบที่สำคัญนะครับของบรรดาธุรกิจที่นี่เลยฮะแต่ต้องยอมรับนะครับว่าทางอินเดียเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชอบจีนสักเท่าไหร่นะครับและยิ่งเป็นเรื่องของตัวสมาร์ทโฟนด้วยนะตามที่บอกได้ไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการค้าขายแต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีและความมั่นคงและความปลอดภัยครับและนี่เป็นสิ่งที่อินเดียเนี่ยก็ยอมไม่ได้อยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้มีการรายงานนะครับว่า อินเดียเนี่ยจับกุมพนักงานชาวจีนนะครับของกลุ่มบริษัทผู้ผลิตสมาร์ทโฟนตัว vivo ด้วยครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า vivo เนี่ยนะครับปฏิเสธการกระทำผิดใดๆด้วยนะฮะทำให้การจับกุมครั้งนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งขึ้นระหว่างอินเดียและก็จีนครับซึ่งทางการอินเดียเนี่ยก็แจ้งนะครับว่า vivo เนี่ยนะมีการโอนเงินจากอินเดียไปจีนอย่างผิดกฎหมายครับถึงแม้ว่าหลายคนเนี่ยจะไม่ได้ใช้ vivo นะครับแต่ต้องบอกเลยว่า vivo เนี่ยดังในอินเดียมากนะครับมียอดขายเป็นอันดับ 2 รองจาก Samsung แต่เพียงผู้เดียวครับกล่าวคือ Samsung เองเนี่ยก็ลงทุนในอินเดียค่อนข้างเยอะนะครับและไม่ใช่แค่ตัว vivo อย่างเดียวนะครับในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะทางการอินเดียเนี่ยตั้งเป้าไปยังบริษัทโทรศัพท์มือถืออันนึงนะครับนั่นก็คือตัว Xiaomi มีการอายัดบัญชีนะครับทรัพย์สินมูลค่ากว่า 670 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็มีการกล่าวหาด้วยนะครับว่าบริษัทจากทางจีนเนี่ยทำการหลีกเลี่ยงตัวภาษีครับเป็นจำนวนกว่า1 billion ดอลลาร์นะหรือว่า 1,000 ล้านเหรียญครับซึ่งรัฐบาลอินเดียสามารถที่จะกู้คืนได้เพียงแค่ 18% เท่านั้นและนอกจากเรื่องของสมาร์ทโฟนนะครับจะมีความกดดันเรื่องของ TikTok ครับ TikTok ตอนนี้เนี่ยโดนแบนในอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็รวมถึงแอปจีนหลายร้อยแอปนะครับโดยให้ผลเรื่องของความมั่นคงนั่นความปลอดภัยนั่นแหละก็เรียกว่าดูเหมือนจะไม่ได้เผาผีกันสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะมีการค้าขายกันดีก็ตามดังนั้นนี่คือโดยรวมนะครับของตลาดสมาร์ทโฟนครับที่นอกจากจะเป็นตลาดที่ต้องแข่งขันกันสูงเลือดสาดแล้วนะครับทุกคนต่างจะเป็นผู้นำนะครับอย่างเช่นทางเกาหลีนะฮะทางการจีนทางของสหรัฐอเมริกาอีกทั้งยังโดนเรื่องของการเมืองโลกสงครามเทคโนโลยีเจอ trade war อีกนะครับการทำการค้าขายเนี่ยก็เรียกว่าไม่ใช่ง่ายๆเลยครับและดูเหมือนสมรภูมิสุดท้ายเนี่ยที่อินเดียเนี่ยดูเหมือนจะเป็นฝั่งของอเมริกาเนี่ยจะได้ไปด้วย เพื่อนๆในคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าคุณชอบแบรนด์จากทาง Apple ไหมนะครับหรือว่า Samsung หรือว่าทางจีนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง 1 ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครที่อยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะฮะผมมีห้องเรียนวงในกดจอยสมัครข้างล่างนี้ได้เลยครับก็จะมีเพียงคอนเทนต์ให้กันแทบทุกวันเลยสำหรับนักทุนช่วงนี้เป็นช่วงเรียนต่อเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายที่ได้กว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก 6 เดือนข้างหน้า อีก 3 ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.